รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะหนึ่งในนโยบายของนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสซึ่งโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาวันนี้รายการมองมุมใหม่ Five Focus เราจะมาฟังความคิดเห็นของเด็กกลุ่มนี้กันค่ะ
มาจากองค์กอยค่ะ เรียนอยู่ปีสองค่ะ
อ่าปีสองมาเรียนระดับปวช
ระดับปวชค่ะ
ค่ะคิดยังไงกับโครงการนี้คะ
โครงการนี้หนูว่ามันดีสำหรับหลายๆคนมากเลยค่ะ คนที่เขา
ค่ะ
ไม่ไม่พร้อมไม่ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินที่จะมาเรียน แต่ว่าถ้ามีโครงการนี้หนูว่าเปิดโอกาสสำหรับหลายๆคนเลยค่ะ
ค่ะมีเพื่อนๆมาเรียนเยอะไหมคะ
มีมาเรียนเยอะอยู่ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆปีน้องๆเขาจะเข้ามาที่นี่หลายคนอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราเรียนเกษตรนี่สนุกไหมครับลูก
สนุกมากเลยครับเรียนเกษตรนี่ได้หลายอย่างครับ
ค่ะ
นี่ครับปลูกดอกเบญจมาศนี่ครับ
ค่ะเหรอ
ครับผม
และดอกเบญจมาศนี้เราปลูกแล้วเรามี รายได้ดีหรือเปล่าคะ
ครับ มีรายได้ดีครับดอกเบญจมาศนี่
ทางวิทยาลัยเขามีทุนให้เราหรือเปล่าคะ
ครับทุนเรียนฟรีบ้างอยู่ที่พักฟรีกินข้าวฟรีครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโครงการนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีชนเผ่าเยอะ
ค่ะ
เด็กด้อยโอกาสนะคะมีเยอะ
ค่ะ
ทำให้ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษา โครงการนี้ช่วยให้เด็กได้เรียนมากขึ้นนะคะ
อืม
คือหนึ่งนะคะ คัดเลือกจากหนึ่งบ้านไกลสองยากจนสามผู้ปกครองต้องการให้พวกเราดูแลจริงๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
เด็กก็จะได้อยู่ประจำเรียนฟรี
ค่ะ
หารายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยค่ะ
เลขาคะโครงการนี้ให้โอกาสกับเด็กที่เรียนสายอาชีวศึกษายังไงบ้างคะ
เด็กที่จะเข้ามาเรียนอาชีวะตามโครงการนี้เราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือจบม สาม แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับ ตกค้างมาหลายปีอันนี้ก็สามารถที่จะรับเข้ามาเรียนทั้งในระบบปกติแล้วก็จากการศึกษานอกระบบได้ด้วยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราจะดำเนินการก็คือกลุ่ม ที่กำลังจะจบม สาม มีเด็กส่วนหนึ่งที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาเนื่องจากว่าความไม่พร้อมของฐานะทางครอบครัวนั้นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่มีทั้งหอพักให้เด็กได้อยู่ฟรีมีอาหารเลี้ยงทั้งสามมื้อแล้วก็ให้เด็กได้ ทำโครงการหารายได้ระหว่างเรียนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างเรียนด้วยนะครับ
โครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีเนี่ยจึงเป็นโครงการหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆเหล่านี้นะคะหรือน้องๆที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องครอบครัวเนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาสู่ในระบบการศึกษาโดยได้จัด เราได้มีโรงเรียนอาชีวะกว่า แปดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศในในในเฟสแรกนะคะ ซึ่งจะมีเป็นเฟสที่สองในปีถัดไปทั้งหมดรวมแล้วจะประมาณเป้าหมายคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่งนะคะทั่วประเทศ
และนี่ก็คือนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการมองมุมใหม่ Five Focus แล้วค่ะเราพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ